ครับมาดูวิธีเล่น Lost City กันนะครับ เกมนี้ออกแบบโดย Reiner Knizia นะครับ เป็นคนที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเพราะว่าเกมของเขาเนี่ยจะเป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับ แต่ว่ามีความลึกนะครับ เหมือนเขาจะเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะครับจะจบทางคณิตศาสตร์อะไรสักอย่างเนี่ยครับ โอเค ไม่พามแล้วครับ วิธีเล่นนะครับ กางบอร์ดออกมาครับ โอเคกางออกมานะครับ อันนี้มันจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมก็จะเล่นอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นเนี่ยต้องเล่น2ฝั่งก็คือมีเล่นกัน2คนนะครับ ฝั่งผู้เล่นฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นะฮะ ขอขยับนิดนึงครับ จะได้ดูโอเค แต่ว่า พื้นที่คงไม่พอฮะ ก็เดี๋ยวเล่นฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะฮะ โอเค เริ่มเกมนะครับ เดี๋ยวอธิบายการ์ดนิดหนึ่งนะฮะ การ์ดเนี่ยจะมีอยู่5สีนะครับ มันก็จะ match สีของมันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ มีสีส้มนะครับ สีน้ำเงิน สีเขียวนะฮะ แล้วก็ สีอะไรเนี่ย สีขาวนะครับ ขาวดำ อันนี้สีส้ม อันนี้สีส้มนะครับ อันนี้สีเหลือง น้ำเงินแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง โอเค นี่ดำ เขียว น้ำเงิน เหลือง แดง โอเค เริ่มเกมครับ สับครับ สับไปก่อนนะครับ การ์ดของ Lost City ค่อนข้างใหญ่ ความจริงมันน่าจะทำชุดที่มันเล็กๆ จะได้เล่นง่ายๆ ความจริงการ์ดมันก็ไม่มีอะไรดู มีเลข10นะครับ ความจริงถ้าย่อการ์ดให้เหลือประมาณเท่านี้น่าจะเล่นง่ายขึ้น โอเค สับก่อนนะฮะ สับ โอเค สับปั๊บ แจกคนละ8ใบนะครับ ผมก็แจก โอเค ของผม8นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ฝั่งนู้นอีก8นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค อันนี้อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ การ์ดที่เหลือครับ วางไว้ สุดนู่นเลยครับ ประมาณนี้นะครับ มองไม่เห็นไม่เป็นไร โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ เริ่มเล่นนะฮะ การ์ดเนี่ยจะมีอยู่2ชนิดนะครับ ก็คือชนิดที่เป็น รูปมือ อย่างนี้นะฮะ สังเกตดูเนี่ยนะครับ โอเค รูปมือนะครับ กับรูปตัวเลขนะฮะ วิธีเล่นนะครับก็คือว่า เราจะต้องเอาการ์ดเนี่ย วางลงไปนะครับ ทีละหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบนะครับ แต่ละคน1ตาก็คือเอาวาง1ใบนะครับแล้วก็จั่วกลับขึ้นมา1ใบนะครับ ในมือก็จะมี8ใบนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย <coughs> ผมสมมติผมเล่นก่อนนะครับวิธีการวางนะฮะก็คือว่า เวลาวางเนี่ย จะต้องวาง ตัวเลขที่ มากกว่าเลขเดิมที่มีอยู่นะครับสมมติว่า ตัวนี้วาง เลข2ตรงนี้วางตรงนี้แล้วนะฮะเลข2นะครับ เสร็จแล้ว ถ้าผมจะวางตรงนี้ผมจะต้องเอาเลขที่สูงกว่าเลข2มาวางต่อนะครับก็วางต่ออย่างนี้ครับเผอิญว่าการ์ดมันติดกันนะครับโอเค4 5 6 7ไปเรื่อยๆนะครับสมมุติว่าไม่มีเลขต่อกันนะครับเลขไม่ต่อกัน ผมว่าเล็กน้อยที่สุดผมที่มีก็คือ5สมมติวาง5ปุ๊บนะฮะ3กับ4จะวางไม่ได้แล้วนะครับมันก็ต้องเป็นเลขที่มากกว่าไปเรื่อยๆก็คือว่า6 7ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วมาดูกันว่าไอ้รูปจับมือคืออะไรนะครับ รูปจับมือเนี่ยครับก็คือเขาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการ เกี่ยวกับ การลงทุนนะครับก่อนคือเกมธีมเกมเนี่ยมันจะคล้ายๆกับว่า ไปสำรวจที่ ไปสำรวจ ตามสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สำรวจเราก็จะเจอของที่มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ คล้ายๆกับว่าเมื่อเราสำรวจไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลับมาไม่ได้นะครับคล้ายๆกับว่าเวลาวางเลขไปเนี่ย มันจะย้อนเลขเก่าไม่ได้ก็คือต้องเลขต้องมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ไอ้ตัวจับมือเนี่ยหมายความว่า ก่อนที่เราจะไปสำรวจเนี่ยเราไป ทำการ ลงทุนหรือว่าคล้ายๆกับว่าไปสร้างมิตรภาพก่อนอะไรประมาณนี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปสำรวจนะฮะ การ์ดใบนี้มันก็จะเวลาเล่นเนี่ยจะต้องเอาลงไปก่อนที่ตัวเลขจะลงอย่างสมมติว่า เป็นลักษณะนี้นะฮะผมจะต้องเอาการ์ดที่เป็นจับมือเนี่ย ไปวาง ก่อนแล้วถึงจะเอาเลขไอ้ที่เป็นตัวเลขพวกนี้ วางต่อได้นะฮะ แล้วก็การ์ดเนี่ยจะวางผมเข้าใจว่ามี3ใบนะฮะก็คือว่าจะวางได้ จะวางไปเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเอาตัวเลขไปวางนะฮะ พอเลขไปวางปั๊บนะครับมันจะวางการ์ดที่เป็นรูปจับมือเนี่ยไม่ได้ละนะฮะ ทำไมถึงต้องวางนะฮะไอเนี่ย เวลาเรานับแต้มนะครับ สมมุติว่านะฮะผมวางนะครับ วางการ์ดจับมือก่อนนะเดี๋ยวผมหาการ์ดจับมือแป๊บนึง การ์ดจับมือสีเหลือง โอเค สมมติผมวางการ์ดจับมือสีเหลืองไปนะครับ1ใบ2ใบนะครับ โอเค2ใบนะครับแล้วก็ผมวาง2 3 4 7 สมมติ เวลานับแต้มนะฮะ การ์ดจับมือเนี่ยจะได้เอาไว้สำหรับคูณนะครับ สมมุติว่ามี1ใบคูณ2มี2ใบคูณ3นะครับ และนะฮะ คูณ3คูณกับอะไรนะครับ คูณกับตัวเลขที่ ตรงนี้นะฮะบวกกันนะครับ สมมุติว่าเป็นอย่างนี้นะฮะ2 3 4นะครับ เท่าไหร่7 8 9 16นะครับ16แล้วก็ เอา อันนี้ไปคูณนะครับแต่นะครับ มันจะมีวิธีการนับแต้มอีกนะฮะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีความจริงมันไม่ใช่16คูณ3ซะทีเดียวนะฮะมันจะมีวิธีนับของมันอยู่โอเค สมมุติว่าเราจั่วมาได้8ใบนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8สมมติมี8ใบนะฮะผมเริ่มเล่นโอเคผมเริ่มเล่นเอาอันนี้วาง ปั๊บผมก็จั่วมา1ใบเก็บไว้ในมือนะครับอันนี้ความจริงมันคว่ำอยู่นะฮะ มันคว่ำอยู่ตรงนู้นเลยนะฮะอยู่ตรงสุดกระดานนะครับมันมองไม่เห็น เสร็จแล้วฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาก็ เอาของเขามาเหมือนกันนะครับ โอเค เขาก็วางของเขาโอเคเขาวางสีเขียวตรงนี้ นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็จั่ว1ใบกลับเข้าไปเหมือนกันแล้วก็ตามผมนะครับแล้วก็จะผัดกันเล่นอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าสมมุติว่าไม่ต้องการจะวางนะครับก็คือว่าการ์ดเนี่ยมันห่วยมากนะฮะ ไม่รู้จะทำไงนะครับ สามารถทิ้งได้นะครับก็แทนที่จะเอาการ์ดวางที่ตรงนี้นะฮะเราก็ทิ้งการ์ดไปเลย1ใบอย่างเช่นสมมติผมอยากทิ้งใบนี้นะฮะผมก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะแล้วผมก็จั่วการ์ดขึ้นมา1ใบนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะจั่วการ์ดนะครับ แทนที่เขาจะจั่วจาก การ์ดกองเนี่ยนะฮะเขาสามารถจั่วจากอันนี้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนทิ้งสีแดงมาเหมือนกันนะฮะคือเวลาทิ้งต้องทิ้งให้ตรงช่องนะฮะตรงสีแดงอยู่นี่ ถ้าทิ้งสีแดงเหมือนกันก็ทิ้งทับไปเนี่ยไปเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเขาจะเอาการ์ดเนี่ยครับเขาจะต้องเอาใบบนไปนะฮะ ถ้าเขาจะเลือกจะเอาตรงนี้เขาต้องเอาใบบนไปหรือว่าเอาจากกองนะครับ โอเค ก็จะผัดกันเล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นวาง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  แล้ว เล่นจนหมด เด็กเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันหมดปุ๊บนะครับ ก็จะมานับแต้มกันนะครับว่าแต้มใครจะมากกว่านะครับใครมากกว่าชนะนะครับโอเคต่อไปดูวิธีการนับนะครับ แต้มเนี่ยเวลานับนะฮะ อย่างนี้นะครับก็คือว่า ที่ที่เราเข้าไปสำรวจเนี่ยมันจะมีค่าสำรวจของมันอยู่ก็คือว่า ค่าสำรวจ จะติดลบ20แต้มนะครับก็คือว่าที่ตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะมี4ที่ที่เราทำการเข้าไปสำรวจนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าไปสำรวจแต้มจะติดลบ20แต้มนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าการสำรวจนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการก็คือว่า เราบวกเลขนะครับก็คือว่าบวกเลขนี้5 8 10นะฮะอันนี้บวกกันได้23นะครับ23นะครับแล้วก็ลบ20นะครับตรงนี้ ได้3แต้มนะครับ23ลบ20ตรงนี้ได้3แต้มนะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับเราเนื่องจากเราไม่ได้ทำการสำรวจนะครับเราก็ไม่ต้องเสียค่าสำรวจนะครับแต่เราก็จะไม่ได้แต้มเหมือนกันครับตรงนี้ถือว่าเป็น0แต้มนะฮะ ส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ย ค่าการสำรวจของที่นี่นะครับก็คือว่าลบ20นะครับแล้วก็แต้มที่เราตรงเนี้ยแต้มไม่มีนะฮะเพราะว่าเป็นรูปจับมือครับ รูปคนจับมือนะครับเอาไว้สำหรับคูณนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าจับมือ1อันนะครับก็คือคูณ2นะครับ เพิ่มแต้มเป็นลบ20นะครับพอแต้มลบ20คูณ2นะครับ ตรงนี้ก็คือติดลบ40นะฮะ ต่อไปครับ ตรงนี้ครับ มีการสำรวจนะฮะแล้วก็มี ตัวจับมือด้วยนะฮะ วิธีการก็คือว่านับนะครับโอเค3 5 7เป็น15นะครับ15แล้วก็ค่าสำรวจที่นี่คือลบ20นะครับ กลายเป็นว่าที่นี่ติดลบอยู่5นะฮะ แล้วก็มีรูปมือเนี่ย มันจะไปคูณหลังจากที่เรานับแต้มนะฮะก็คือว่าตรงนี้ลบ5นะฮะลบ5มีรูปมือ1อันก็คือคูณ2นะครับ ก็เป็น ลบ5คูณ2เป็นลบ10นะครับตรงนี้ติดลบ10นะครับ ส่วนอันนี้นะฮะ อันนี้คือว่า เต็ม steam ที่มันจะได้คะแนนมากที่สุดแล้วนะฮะ คือ มีรูปจับมือนะครับ2อันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็มีตัวเลขนะฮะ เรารวมตัวเลขก่อนนะครับตัวเลขตรงนี้ได้5 10 25ครับตรงนี้ได้35นะฮะตัวเลข รวมได้35ค่าสำรวจนะครับลบ20นะฮะก็คือตอนนี้35ลบ20ก็เหลือ15นะฮะ15เนี่ยเรา เอาไปคูณนะครับเพราะว่าเรามีการ์ดinvestment นะครับคือการ์ดจับมือเนี่ยมี2อันนะครับ มี1อันคูณ2ถ้ามี2อันคูณ3นะฮะคือว่า35ลบ20เหลือ15คูณ3เป็น45นะครับแถวเนี้ย ได้45นะครับแต่ครับยังไม่หมดนะฮะ ถ้าเกิดว่า การ์ดเนี่ย ในเนี้ยมีตั้งแต่ 8 การ์ดใบขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 ใบ อยู่ในแถว1แถวนะฮะ มี 8 ใบขึ้นไปนะฮะ จะได้โบนัสอีก 20 แต้มนะครับ อันนี้คือบวกหลังจากที่เราคูณเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือ 45 บวก 20 นะครับ ก็เป็น 65 นะฮะ 65 10 อันนี้ลบ 40 อันนี้ได้ 3 นะครับ 65 ลบ 10 เหลือ 55 นะฮะ ลบอีก 40 เหลือ 15 นะครับ บวก 3 เป็น 18 นะครับ คือรวมแต้มทั้งหมดก็คือได้ 18 แต้มนะครับ เราก็รวมฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามได้กี่แต้ม แล้วก็มาดูกันใครมากกว่าคนนั้นชนะนะฮะ โอเค ก็ Lost City ก็มีเท่านี้นะครับ แต่ว่า มันเป็นเกมเหมาะสำหรับเล่น 2 คนนะครับ แล้วก็ มันมีความเสี่ยง ในการลงการ์ดนะครับ จะต้องดูถึงความเสี่ยง แล้วก็ต้องมีการวางแผน ค่อนข้างวางแผนพอสมควรนะครับ ในการจะเข้าคือการสำรวจการหนึ่งครั้งเนี่ยจะต้องทำให้ชัวร์ว่าตัวเองจะต้องได้แต้มไม่ใช่ติดลบนะฮะ โอเค ก็มีเพียงเท่านี้ครับ Lost City ครับ